ติน อืม วันนี้กินลักชูอีกแล้วนะครับ ข้างในพริกแบบโอ้โหเผ็ดแน่ๆ อันนี้ตีนไก่กับหนังวัวผสมกันนะ เผ็ด โอ้ยเผ็ด อันนี้ไม่ใช่มาล่านะครับทุกคน แต่ว่าเผ็ด แต่อารมณ์เหมือนแบบกิมจิเลยนะ รู้สึกเหมือนกินกิมจิ อันนี้หนังวัว หนังวัวไม่หนามากนะครับทุกคน อืม หนังวัวก็กรุบๆเหมือนกัน อืม หนังวัวเจ้าเนี้ยผมชอบมากเลยนะ เพราะแบบสายยากำลังดี ดูดิ ไม่ใหญ่มาก ไม่หนามากนะครับทุกคน อืมดึงดังมาก ความเผ็ดเริ่ม เริ่มจะมาแล้ว แต่ลักชอนเนี่ยกินกับข้าวอ่ะอาจจะเหมาะกันมากเลยนะครับทุกคน รู้สึกเหมือนแบบ กินกิมจิกับข้าวสวยร้อนๆอะไรเงี้ย ว้าว ผมรู้สึกว่าลักชูเจ้าเนี่ยแบบแบบเส้นใหญ่นะ ลักชูเส้นใหญ่ เส้นอ้วน รสชาติเปรี้ยวหน่อยนิดนึง รู้สึกเหมือนแบบก็โอเคนะทุกคน ผมชอบเปรี้ยวนิดนึงแบบเนี้ย อันนี้ตีนไก่ ตีนไก่ก็หั่นมาแบบนี้นะ อืม อืม ตีนไก่เปรี้ยวหน่อยนิดนึงอร่อย รู้สึกเหมือนแบบต้มแซ่บตีนไก่อะไรเงี้ย กินตีนไก่อีกรอบนึง อืม ว้าวตีนไก่ก็แบบสุกพอดี แล้วก็ผมชอบเจ้านี้เพราะว่ากระปุกหนึ่งใหญ่มากนะครับทุกคน ดูดิ กระปุกหนึ่งแบบให้แบบแน่นๆเลยอ่ะ แล้วก็เจ้านี้นะครับทุกคน มีหนังวัวกับตีนไก่เยอะ แต่ลักชูมีน้อยนิดนึง อืม รากชูก็กรุบๆอร่อย ติน อืม โอเคแล้วเจ้านี้พันอร่อย